ขอโทษนะครับ ข้าจำผิดคน
ลมวสันต์มิเคยคุ้น ไฉนนำเหตุม่านมุ้ง
ท่านเทพเย่ ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำ ถ้าอยากให้แฟนคลับเขาจิ้น คุณก็ต้องทำอะไรที่มันดูลึกลับหน่อย
ลึกลับ ยังไง
ถ้าอยากมีกระแสก็ต้องมีแฮชแท็กให้ติดตาม งั้นเอาเป็น CP กาดบอดีไหม
ต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่สิ ก่อนอื่นเลยคุณมีชุดคู่รักไหม แบบว่าเสื้อผ้ารองเท้า นาฬิกา อะไรก็ได้ที่มันเป็นคอลเลกชันเดียวกัน
เราอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ภายใน 5 นาทีนี้ ผมต้องเห็นของคู่รักของพวกคุณ
ไอเทมคู่รักเหรอ
ว่าไง เจ้ากำคุณเวง ในที่สุดก็มาถึงของเราเหรอ
ไอ้คิน กูมีเรื่องให้มึงช่วย
อะไรนะ ตุ๊กตาน่ารักจังเลย
คุณคิงให้นำมาให้คุณชาญค่ะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยส่งไปที่คอนโดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ฮัลโหล คุณได้รับของขวัญหรือยังครับ
คุณนี่รู้อนาคตแม่นอย่างกับหมอดูอะ ทำไมอยู่ๆถึงส่งตุ๊กตาให้ผมล่ะ
ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา ทำได้แค่ส่งของเล็กๆน้อยๆไปให้อะ เห็นว่ามันน่ารักดีอะ ก็เลยให้คินช่วยซื้อและส่งไปให้คุณ
ทำไมคุณต้องรีบขนาดนั้น กลับมาคราวหน้าค่อยให้ผมไม่ได้หรือไง นี่ต้องลำบากให้คุณอาคินเอามาส่งให้อีกเนี่ย
ก็ผมไม่อยากรอนานไงครับ อาคินก็บอกว่าเป็นทางผ่านพอดีด้วย
แต่ผมชอบมากเลยนะ
ถ้าชอบมาก ก็โพสต์ลงด้วยนะ
รับทราบ เดี๋ยวผมจะโพสต์เดี๋ยวนี้เลย ทำงานก็ สู้ๆล่ะ
ครับ
ตรงไหนดีนะ
เธอไม่ต้องรีบซ่อนสายตาให้ไกลห่างจากเรื่องของเรา เพราะฉันจะคอยเฝ้ามองและเขียน
แทบจะรอเจอคุณไม่ไหวแล้ว
ที่อ่อนโยนและแม้ว่าเธอจะเหนื่อยล้า
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมท่านมหาเทพชาญแต่ถ่ายให้เห็นแค่นิดเดียวจะมีคนสังเกตเห็นไหมเนี่ยให้ผมช่วย repost ไหม
ไม่ต้อง
5 4 3 2 1
ลบทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะโพสต์มาอีกรอบเหรอวะ คราวนี้ไม่มีตุ๊กตาซ่อนโพสต์ที่อบอุ่นกินกุ้งโพสต์นั้นไปด้วย คุณนี่คุมเกมได้เจ๋งกันไปแล้วนะ สมกับเป็นมหาเทพชาญ
ธรรมดาก็แค่โพสต์ไปเรื่อย
คอยดูนะชาญ30 วิได้ขึ้นเทรนทวิตแน่
ปั่นกระแสคู่จิ้น ชาญ คุณชายน้อยกับพวกเราเหรอ
แค่ตุ๊กตาแบบเดียวกันแค่นั้น นึกไม่ถึงว่าจะขึ้นเทรนด์ทวิต
หลักๆก็คือไม่เคยเห็นชาญลนลานแบบนี้มาก่อนจริงๆ
ฮะ ฉันเพิ่งจะจิ้นคู่อบอุ่นอินทัศน์ไป รู้สึกคู่นี้เรียวกว่าอีก สายตาตอนมองกันน่ะคือที่สุด
ไม่มีใครรู้สึกว่าโพสต์ของอบอุ่นกับชาญเหมือนกำลังคุยกันอยู่หรอ แทบจะรอคุณไม่ไหวแล้ว อืม
สัตว์จริงๆนะ เรียนเชิญทุกคนมาอธิบายหน่อย
ผมก็แค่โพสต์ลง IG
แล้วกูก็ไปกดไลค์
กูเห็นไอโอกดไลค์ กูก็เลยกดไลค์ด้วย
พี่ก็ตามน้ำไป <laughs> ก็พวกเรากดไลค์พี่ก็กดไลค์ด้วยคน
แหม พี่เจ้าสมุทรเดี๋ยวนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ
นี่มันตะกะอะไรกัน
จากประสบการณ์ของกู การโพสต์บน IG แบบเนี้ย ชาญโดนทัวร์ลงแน่นอนว่าอยากดัง แต่ไม่เป็นไร มีพวกเรา3คนไปช่วยกันกดไลค์ ยังไงก็รอด กูเป็นคนรักเพื่อนพ้องพี่น้องนะจะบอกให้
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะสิ ใช่ไหม ชาญ นี่มันเรื่องอะไรกัน
อบอุ่น
ไม่ต้องมาเรียกชื่อเลยนะ ตอบมาว่านี่เรื่องอะไร
ตอนคุณเขียนเรื่องระบำมรณะ พระเอกชอบดอกอินทนิล หมายความว่าไง
คุณไปถึงฟางอิงเหรอ ผมเขียนว่าเขาชอบดอกอินทนิลเหรอ
ก็บทที่32บรรทัดที่2จากท้ายไง
ก็เขียนไปงั้นน่ะ ตอนนั้นผมน่าจะหาข้อมูลดอกไม้ที่มีความหมายมั่นคงอ่ะ ก็รีบมาเขียน
เมื่อกี้ผมก็ยังเห็นโพสต์หนึ่งบอกว่าคุณกับอินทัศน์มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยากที่จะลืม
ผมกับใครนะ
ที่พวกคุณคุยกันหลังจบงานแถลงข่าวไงมีคนแอบถ่ายรูปคุณกับอินทัศน์ แถมยังบอกว่าสายตาที่มองกันดูมี something แล้วก็ยังบอกอีกนะว่าพระเอกในนิยายทั้งสองเรื่องมีต้นแบบมาจากคุณ แล้วพระเอกของคุณก็ชอบดอกอินทนิลเพราะว่าชื่อคล้ายอินทัศน์ ชาวเน็ตยังเขียนแฟนฟิกให้พวกคุณด้วยนะ
นี่คุณ ผมจะบอกอะไรให้ อินทัศน์อะ ชอบคุณต่างหาก
แต่คนที่ผมชอบอะคือคุณ
คุณนี่มันเด็กน้อยชะมัดเลย
ก็คุณนั่นแหละ อยู่กับคุณผมเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยซะงั้น แต่แน่นอนว่าเรื่องบนเตียงผมไม่ยอมหรอกนะ
ไม่ต้องเลยนะคุณอะ ขอดูหน่อยนะว่า ชาวเน็ตพูดว่าอะไรบ้าง มีอบอุ่นอินทัศน์จริงๆด้วย ดอกอินทนิลหมายถึงอินทัศน์ นี่กูเป็นนักเขียนกูยังไม่รู้เลยนะเว้ย
ช่างเถอะกลับห้องไปเปลี่ยนชุดแล้วไปเที่ยวกัน รีบตามมานะ
มาอุ้มไปสิ
ไม่ผมงอนอยู่
ใครเขาจะงอแล้ว ช้าเดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ ผมมาส่งของครับ รบกวนมาเปิดประตูหน่อยครับ
ไออุ่น
ว่า มีอะไร เขียนไม่ออก
มึงรู้สึกชอบชาญตอนไหนวะ
โอโซน มึงคิดเรื่องอะไรอยู่กันแน่
เปล่า กูแค่อยากจะรู้เรื่องมึงเฉย
มาถามกูแบบนี้หรืออยากถามให้แน่ใจว่าที่ตัวเองเป็นอยู่ คือชอบแบบความรักใช่ปะ ที่จริงแล้ว มีบททดสอบง่ายๆใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ๆ อะไรอ่ะ
มึงเคย สัมผัสกับเขายัง แบบ จับมือ กอด
หรือจูบอะไรแบบนี้อะ
บ้า แบบนั้นใครจะทำกัน
ก็ลองทำดู แล้วก็ทบทวนว่า รู้สึกต่อต้านไหม กูว่าร่างกายมึงไม่หลอกมึงหรอก ไม่ได้หมายความว่า การไม่รู้สึกต่อต้านแปลว่าชอบนะ แต่โอโซน นี่มันไม่ใช่การเขียนนิยาย ผู้ใหญ่ที่รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว จะไม่รู้จริงๆหรอว่า ตัวเองชอบใครสักคนหรือเปล่า กูว่ามึงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแหละ
ตอนเช้าโจ๊กอร่อยมากครับ
อืม
เฮ้อ เมื่อไหร่จะขอเราเป็นแฟนเหรอ
เฮ้ย ไปไหน
นี่มันปากกาที่คุณพกติดตัวนี่ คุณหมายความว่าไง
แล้วคุณว่าไงล่ะ ตอนที่ผมทำไม่ดีอะไรอะคุณก็ดันรู้หมด ทีมาเรื่องอย่างเงี้ย ทำไมถึงไม่เข้าใจล่ะครับ เมื่อวานที่คุณคุยกับผม คุณบอกผมว่าอยากเป็นพระเอกของผม งั้นคุณก็ มาเขียนเรื่องราวของคุณ ในชีวิตจริงของผมเถอะ
ให้ฉันได้เป็นทุกเรื่องราวได้เป็นหนึ่งในเรื่องของเธอ เธอนั้นคอยมอบทุกแรงบันดาลใจให้ฉันเขียนต่อไปทำให้เรื่องราวนี้ก้าวไปเพื่อพบพรุ่งนี้ที่แสนไกล
ผมไม่สน ผมจะโพสต์ไอจี ผมคิดไว้นานแล้ว
การมีเธอฉัน
ถ้าวันไหนผมมีแฟน เออ ผมก็จะ ก็แบบว่า ก็ ผมก็จะโพสต์ไอจี
แฟนเหรอ
นักเขียนกำลังมีความรัก หยุดอัปเดต3วัน
ผมรักคุณนะ
อืม ผมก็รักคุณเหมือนกัน
เฮ้ย
กอดแฟนกอดแฟนกอดแฟน
ไม่ออกแล้ว
ผมอยากเล่นเกมพอดประธานจอมโหด กับเลขา